เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว บุ๋มบุ๋มบุ๋ม บุ๋มอย่าเป้า ยับมาพี่ อาศิภาเบิงท่าเต้นผู้อยู่นะฮะ เดี๋ยวแดนเซอร์บนเวที stop ก่อนนะคะอาจารย์ดนตรีค่ะเอาแอลผู้สาวหนาห่านกันนะ เบิ่งเอาระบุมเด้อ ท่าใดเพิ่นเฮ็ดแนวใด ดูดีๆค่ะตาดีได้ตาไร้เสียจ้ะวันนี้พุ่นอ่ะโอ้ย โอ้ยวันนี้สาวสวยมาในชุดน้ำเงิน
ตอนนี้ท่านกำลังชมถ่ายทอดสดการแข่งขันยิมนาสติกโอลิมปิกเกมนะครับถ่ายทอดสดตรงจากเมืองกวางโจวประเทศจีน น้องเงาะสุดยอดเลย โอ้ยผู้ใดมีกล่องโทรศัพท์ครับ เอาไปลงเก็บตกให้ผมเนี่ยเด้อ ใครอยากเห็นติดตามได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม
ท่านพี่น้องอยากเห็นนะคะสาวสวยผู้นี้เดี๋ยวพี่น้องมาเอิ้นมาเฮือค่ะเบิ่งได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ ออกทั่วโลกค่ะเมื่อนี้ ใครทำอะไรค่ะชาวโลกเห็นหมดนะคะวันนี้ เฮ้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  อุ้ยบอมส่งก็สิเก็บกดมาแต่โดนเนาะ เออ ได้หมดค่ะวันนี้ ชื่อ
อันนี้คือทางงูสิงหลอดธรรมครับ ตอนนี้กำลังจะตีลังกาเดี่ยวหญิง โอ้ สุดยอดสุดยอด
อาจารย์นักดนตรีค่ะหาหมองไว้เอาเองเลย
อันบัดย่ามหอนมองเจ้าของเฮ็ดเบียกบ่ขึ้น
เบิ่งส่งแล้วคือสีแย่งเซียนหมอลำเบิดนะคะเมื่อนี้ อันนั้นคุณพ่อเจ้าภาพเด้อนะเด้อ
สวดนะครับสวดให้เพิ่นนะครับ โอ้ยบุญป่านุ่นบัวไปในเด้อเงาะเด้อ นานคือหมานแต่บัด
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะโอ้